ชื่ออะไรครับ
ออม TFFL ครับผม
ครับผม
มาลิกเลยมาลิก
มาลิก
ครับ
มาจากไหนฮะ
มาจากคูขวาเลย
คูขวานะ โอเค
เพราะ
นารุโตะ
พร้อม
โอ้โหมีการถอนไอ้นี่ด้วยเขาเรียกนะมงคลใช่ไหม
เวลา
มงคลใช่ไหม
ชก
ครับเริ่มครับโอ้โหแล้วดูครับเปิดประเด็นมานี่ก็ใส่กันเร็วเลยครับแต่ก็อย่างว่าครับมวยสามนาทีในยกเดียวเลยครับ โอ้โห นี่มึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย ดูความไวครับนี่โอ้โหครับแกนี่เป็นมวยที่ค่อนข้างเร็วค่อนข้างไวครับไปฝึกมาในกับทางด้านของนารุโตะครับ ครับดูว่าจะเหวี่ยงซ้าย ดูครับแม่แกนี่แผลไปทั้งตัวเลยครับโอ้แล้วดูครับคู่นี้ครับโอ้โหสูสีเลยครับ สามนาทีครับใครครับจะรู้เลยครับใคร ขวามาสวัสดีครับ ด้านของมุมขาวเนี่ยจะเสียเปรียบในเรื่องของความสูงนิดเดียวครับ
อย่าหันหลังนะระวังอย่าหันหลัง
แต่ความหนาได้อยู่ครับ แต่มุมน้ำเงินเนี่ยได้ความไวความคล่องเลยครับ อยู่ที่จังหวะจริงครับสามนาทียกเดียวครับก็ถ้าบริหารเวลาน้ำหนักในเรื่องของกำลังไม่ดีเนี่ยก็ มีผลเลยครับจังหวะนี้ครับทางด้านของเซฟแมนเกือบโดนเหมือนกันครับโอ้ดูครับจังหวะแย้มครับดูครับ
เบรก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 
ดูครับ จังหวะนี้อ่า
เบรก เข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
เบรกอ่าเข้ามุมก่อนครับ
อย่าหันหลังนะพี่เห็นสองรอบแล้วนะ
อ่า
ชก
ดูครับจังหวะนี้ครับโอ้ก็ถือว่าวัดกันแรงกันอยู่ครับด้วยอ่าดูครับกรรมการก็สั่งแยกสั่งห้ามก่อนครับ
เบรกเบรก ไปนะ ชก
ดูครับทิ้งมาจังหวะนี้ครับโอ้ทางด้านของมุมน้ำเงินนี่
แยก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 ไปเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
เดินได้
ไปไม่ไหวบอกนะ
ต่อเนื่องกว่าเลยครับ
ชก
ไม่ชกครับจังหวะนี้ครับเดินเข้ามาปีเข้ามาหากันแล้วครับดูจังหวะนี้ครับ
แยกแยกแยก
โอ้โห โอเคครับ
หนึ่ง
ต้องนับก่อนครับ
สอง สาม สี่ให้ถึงแปดนะ ห้า หกแปดยกมือเจ็ดไหวนะ แปดห้า
ขอเสียงตบมือครับโอ้ใจสู้จริงครับ
ต่อก่อนต่อก่อน
โดนแค่แปดครับยังนับแปดครับถือว่ายังมีโอกาสครับแต่เวลาที่เหลือครับดูครับโอ่งเดี๋ยวอาจจะไปล้มก็ได้ครับ นี่ครับดูครับทางด้านของมุมน้ำเงินครับได้เร็วแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้โอเคโอเคโอเค
นาทีสุดท้าย สอง
ยืนก่อนครับ
สาม
หายใจลึกๆครับ
สี่ ห้า
โอเคครับอ่า ขอเสียงตบมือให้กับนักชกทั้งคู่ครับมาแล้วขอบคุณน้องด้วยหัวใจดีแค่ลงมาในสนามถือว่าใจนี่เกินร้อยจริงๆครับก็ขอบคุณครับสำหรับ
เราไม่ไหวแล้ว หายใจดูไม่ไหวแล้ว โอเค ใจใจสู้อยู่แต่ว่า เซฟดีกว่า